อ่ะนะคะวันนี้อีกหนึ่งบทบาทแล้วได้เป็นนักร้องเต็มตัวมีซิงเกิลแบบซิงเกิลแรกเนาะเออ
ครับ
ครับเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างวันนี้
ตื่นเต้นครับ เพราะว่าผมเอาเอาจริงๆผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแนวแบบฮิปฮอปพวกแรป
อืม
อืม
อะไรพวกนี้อยู่แล้ว แล้วพอแบบพี่กอฟชวนมาจะ produce เพลงให้เราก็รีบแบบตอบตกลงเลย
อืม
เพราะว่าเราก็อยากจะมีโอกาสลองทำเพลงแรปดู เพราะว่าเป็นแนวเพลงที่เราชื่นชอบครับ
ปกติเป็นคนแบบชอบฮัมชอบร้องอะไรอย่างนี้เหรอคะแรปแรป
ก็ก็ถ้าถ้าให้เลือกร้องกับแรปเลือกแรปครับ
อ่า
เออ ทำไมมันมันถูกใจกว่าเรา
คือเป็นสายแรปเลยนะ
ใช่ใช่ผมผมรู้สึกว่าพอเป็นแรปเนี่ยมันสามารถเล่าเรื่องอะไรได้มาก
กว่ากันเลย เออ
ขึ้นเยอะกว่าเป็นเป็นการร้องแบบเป็นเมโลดี้ครับผมพอเป็นแรปเราสามารถใส่อะไรลงไปใน
เออ เออ
ที่เราอยากอยากใส่ลงไปได้
จริงๆมีแอบแต่งไว้เองอะไรบ้างไหม
อืม
มีครับมีจริงๆมีแอบเขียนเอาไว้ครับผมแต่ว่าก็
อืม
นั่นแหละครับก็อย่างที่บอกก็ยังด้อยประสบการณ์ไปหน่อยครับผม
เออ
แต่ก็ฝึกไปเรื่อย
ใช่ใช่ครับ
เออจะคิดไหมว่าเอ้ยวันหนึ่งจะแบบจะจะได้เอาเพลงที่เราเขียนไว้มามาทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม มาทำเป็นเพลงจริง
คิดอยู่เหมือนกันครับเอาจริงๆผมเคยแบบแอบแต่งแต่งเพลงกับเพื่อนๆเอาไว้แต่ว่าก็ไม่ได้ทำเพลงอะไรต่อก็แค่แบบแต่งแล้วก็ลองเล่นๆกันแค่นั้น
เออ
ๆมีวงไหนที่เราแบบชอบแล้วก็ฟังเพลงเขาแบบบ่อย
เออ
ถ้าเป็นเพลงเหรอครับถ้าเป็นเพลงช่วงนี้ก็อาจจะเป็น Three Man Down อะไรอย่างเงี้ยครับผมแนวแนวนั้น
อ่า เออถ้าแต่ถ้าเป็นแรปก็ต้องเป็นเบอร์นี้เลย
Fucking Hero
อ่าก็มี Fucking Hero ครับ
เท่านั้นเนาะ
ใช่ครับผม
เออ
ๆก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้
ทุกคนเอาเอาจริงเอาจริงผมผมชอบฮิปฮอปทุกทุกคนครับผม
เออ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 
อ่า อ่า
เออ
เอ่อแฟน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 จะชอบกับกับผลงานนี้ของเรายังไงบ้าง
อ่ะวัน
แฟนๆใช่ไหมครับก็คิดว่าน่าจะชอบนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะใหม่แล้วก็แปลกสำหรับตัวผมเพราะว่าทุกคนอาจจะเคยเห็นแบบผมแรปแบบเออก็เป็นภาษาไทยธรรมดาธรรมดาแต่ว่าพอมาใน
อืม อืมอืมอืม เออ
Why You So Serious เนี่ยจะมี part แรปภาษาอังกฤษด้วยก็จะ
อืมอืม
มีความทันสมัยมีความอินเตอร์มากยิ่งขึ้นแล้วก็ยากมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
เออเออ
อย่างอย่างลุคก็ดูแบบเป็นมีความโจ๊กเกอร์ด้วยมีความพังนิดนึงอันนี้คือคิดเองอะไร
ใช่ครับผม ใช่ครับผมเพราะว่าผมเป็นคนชอบตัวละครโจ๊กเกอร์ครับตอนที่ได้คุยโปรเจกต์อันนี้ครั้งแรกกับพี่กอฟเนี่ยเราก็คุยกันว่าเราอยากจะทำเพลงมาใน way ไหนแล้วพอพี่กอฟเห็นว่าเราชอบโจ๊กเกอร์เนี่ยก็เลยเสนอไอเดียมาว่าประมาณว่าแบบ why you so serious ทำไมแบบอย่าอย่าไปเครียดกับมันเยอะอะไรประมาณ
อืม อืม
ก็เลยได้ได้คำนี้มาก่อน
นั้นครับ ใช่ครับผมมันเป็นคำที่โจ๊กเกอร์เคยพูดในหนังด้วยครับผม
อืม
มันดูเป็นลุคที่แบบคนไม่ค่อยเคยเห็นกราฟในลุคนี้
ใช่ครับผมก็ไม่เคยเห็นตัวเองลุคนี้เหมือนกัน
ชินไหมชินไหมกับภาพนี้
ก็ก็แปลกๆนิดนึงแต่ก็คิดว่าก็เป็นอีกอีกแนวหนึ่งแล้วกัน
เออเออเออ
แบบแบบเท่ๆไปครับผม
เป็นอีกมุมหนึ่งของเรา
เออ
ใช่ครับ
อืมแต่ตัวคลิปโปรโมทที่ออกมาที่เราหัวเราะอะไรหลายคนก็โอ้ดูดูดูได้ดูโรคจิตเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยเอ
อืม
<laughs> ก็ต้องขอบคุณมากครับผมที่ทุกคนมองว่าโรคจิตผมรู้สึกดีใจด้วยนะที่ทุกคนมองว่าโรคจิตเพราะว่าเราเราตั้งใจอยากให้ทุกคนมองงั้นจริง
อ เออ เออเออเออ
แล้วตัวจริงดุไหมคะ
อืมเอ
ไม่ดุครับ
อ่า
ตัวจริงน่ารักครับ
อ อ้า
เสียงสิบแปด
ใช่
อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อยสิ
เออเออเออ อ่ะ
ครับผมก็ขอฝากเพลง Why You So Serious ด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็ปล่อยทาง JOOX ไปเรียบร้อยนะครับก็สามารถรับฟังกันได้นะครับผมแล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับผมปล่อย เอ็ม วี วันแรกนะครับผมทางช่อง YouTube ของ High Cloud Entertainment นะครับฝากด้วยครับผม
อืมอืม
อืม
มีแอบ spoil นิดนึงได้ไหมคะเป็นไงเป็นเราเป็นพระเอกไหม
เป็นเป็นพระมีพระเอกคู่อะครับ
อ่า
เป็นคู่
อืม
มีมีคู่
อุ้ยอุ้ยมีมีคนพูดขึ้นมามี
วายเหรอ พี่ก็บอก
<laughs> มีพระเอกสองคนครับใน เอ็ม วี
เออเออนะคะก็เหลือรอติดตามกัน
ได้ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่า หา
อืม
อ่ะ
อ่ะ
พี่จอย
อ่ะพี่ถามไปนี่ละ
ครับ
วันคือพี่บอยพี่เกดอะไรเขาเคยพูดในรายการนั้นว่าแบบงานบอลช่องสามอะไรเงี้ยเขาอยากได้เราไปขึ้นรถแห่
ครับผม
อืม
เออ
ยังไง
ก็ดีใจแล้วกันขอบคุณพี่ๆเขาแล้วกันนะครับผมที่ อยากอยากให้ผมไปขึ้นรถแห่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวพยายามจะซ้อมเอวไปแล้วกันนะครับ
อืม
เออ
ผม
เออแสดงว่าเรารับคำท้าแล้วเหรอฮะ
คือได้ได้ได้เห็น
เพราะว่าเพราะว่าผมผมไปไปเห็นคลิปที่แบบพี่พี่แฟนคลับเขาแท็กมาให้ดูที่แบบพี่ๆเขาเต้นกันสี่คนที่แบบเด้งเป้าอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน
เออ เออเออ เออ ยังไงเราเราเราคิดว่าเราเราสู้เขาได้ไหม
ได้ไหม
น่าจะได้นะ
เออ
อ่า
<laughs> เดี๋ยวไปซ้อมก่อนครับ
เออ
การเราขึ้นไปอยู่บนรถนั่นคือเหมือนกับว่าเข้าแก๊งเขาด้วยนะ
เออ
เออ
อืม
อ่า ครับผม
เออเฮ้ย
อ่าคือ
เหมือนเหมือน
แต่แต่
คือ
แฟนแฟนคลับหลายๆคนเขาก็อยากไม่อยากให้เราไปอยู่กับเกรียนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้
อ่าเอาจริงๆก็ก็เป็นเป็นเหมือนกับอยู่กับพี่ๆเขาแล้วก็รู้สึกสนุกละกันครับผมเหมือนกับทำให้แบบเราไม่เครียดครับ
ย จริงๆได้เห็น
อ่า
อืม
ได้เห็นที่เขาพูดในรายการไหมคะว่าเขาอยากให้เรา
เห็นครับเห็นเห็นครับก็
อืม
อืม
ที่พี่บอยพี่อเล็กแล้วพี่เกต
อืม
อืมอืมอืม
ที่ไปกินกินกินข้าวกันใช่ไหมครับ
อืม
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 อ่าเห็นแล้วครับ
เรียนสู้พี่เขาได้ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมแต่ว่าผมไม่ใช่เด็กเรียบร้อยนะครับ
เออ
เออแสดงว่าถ้าถ้างานบอลนี้เกิดขึ้นจะได้เห็นตัวตน
อ่า
เออ
จริงๆของเราแล้ววันนี้
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับผม
อ่า
เออแต่ก็เต็มที่เนอะรับคำท้าแล้ว
อ่า
เต็มที่ครับผมรับคำท้าครับ
นะ เออ
เอาจริงแล้วอยาก
เออ
และสำ
อยากขึ้นคันนั้นมากที่สุดด้วยเลยไหม
ก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นคันที่สนุกสุดๆแล้วครับผม
สำหรับเรามองว่าแก๊งนี้เป็นยังไงบ้าง
น่ารักครับผมน่ารักครับ
เออเออ
คิดว่าตัวเราเรียนสู้พี่เขาได้ไหม
อืมน่าจะน่าจะได้มั้งครับถ้าถ้าแบบสนิทกันนะครับผมอาจจะแบบพี่ๆเขาอาจจะแบบอุ้ยเอาเอาไอ้กลัฟออกไปแล้วกัน
อืม เออ
อะไร <laughs> แบบพอสนิทกันอะไรนะครับผม
เออเออ
เคยเคยถูกชวนแบบปากปากเปล่าคุยแบบคุยต่อ
เคยเคยเจอ
เคยเคยคุยกับพี่บอยครับ
หน้าอย่างเงี้ย
อืม
ผมพี่บอยก็แบบเออชวนชวนบอกว่าถ้าเกิดไปที่ช่องเจออะไรก็แบบเออทักทายกันได้
อ่า อ่า
เอาจริงๆทางช่องสามเขาอยากงานบอลอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะ
อ๋อก็ก็ก็นิดนึงครับผมเพราะว่าเราก็เคยเห็นงานบอลตามทีวีอะไรเงี้ยครับงานบอลช่องสามเราก็แบบเอ้ยเขาเตะกันก็ดูสนุกดีแล้วมีแบบแฟนๆไปเชียร์ด้วย
อ่า
อืมอืม
อืม
ครับ
อืมอืม
แต่ก็คือยังจัดไม่ได้
ใช่ครับผม อยู่อย่างเดียวเลยครับคือจัดไม่ได้ครับ
เออ
อ่าอ่ะโอเค
อ่ะโอเค
ครับ
แค่นี้เหรอ
ขอบคุณครับ
<laughs> น้องน่ารัก
ขอบคุณครับ
ก็ประมาณได้แล้วกันนะ
โอเค
ขอบคุณครับ
กลับมาถามคำถาม
เออ